พวกเราจิตอาสา ทำดีด้วยหัวใจ
พื้นที่ตรงนี้เดิมก็มีคุณยายท่านหนึ่งแกได้มอบที่ให้กับหลวงพ่อแดงเจ้าอาวาสวัดอินทราม เป็นพื้นที่1ไร่1งานแกได้มอบให้หลวงพ่อก็เลยทำตรงนี้ให้มันเป็นสวนเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคือเน้นการพึ่งพาตนเองในด้านการอาหารอย่างเช่นปลูกผักปลูกพืชเศรษฐกิจในบริบทในพื้นที่นี้ของเราที่มีนะครับในส่วนพุทธเกษตรของเราเนี่ยหลักในการทำงานก็คือเราใช้ในรูปแบบของคำว่าบวรก็คือจะมีบ้านวัดราชการเข้ามาอย่างผมเนี่ยเป็นตัวแทนของชาวบ้านแล้วก็มีวัดแล้วก็หน่วยงานราชการก็มีเกษตรเข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับพวกการเลี้ยงสัตว์ทำปุ๋ยพัฒนาชุมชนก็จะเข้ามาให้ความรู้ในเรื่องการปรับพื้นที่ให้เข้ากับโคกหนองนาครับปัจจุบันนี้มีคนเริ่มรู้จักและเดินเข้ามาที่โคกหนองนาแห่งนี้ครับเข้ามาศึกษามาดูเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างครับ
พวกเราจิตอาสา ทำดีด้วยหัวใจ